รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13:30 น.ทางททบ 5 สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน 081-715-9551 ถึง 3 หรือ LineID @stv5 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลและรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะวันนี้วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2567 ค่ะช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่งทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันเป็นประจำทางททบ 5 ค่ะทีวีสาธารณะเพื่อความมั่นคงแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยนะคะวันนี้เรื่องที่เราจะช่วยเหลือกันนะคะก็จะเป็นเรื่องของผู้เสียหายค่ะนำรถยนต์อัลพาร์ดนะคะไปขายเทิร์นเพื่อที่จะจองรถหรูคันใหม่แต่ปรากฏว่านะคะการพูดคุยกับพนักงานขายของรถเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่เขาต้องเสียทั้งรถแล้วก็ต้องเสียทั้งเงินเพิ่มด้วยกรณีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแล้วก็ให้เป็นความรู้หากใครอยากจะออกรถใหม่โดยใช้ลักษณะรถเก่าไปเทิร์นนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องช่วยกันนะก็เป็นกรณีของพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะใครชอบทานหมูบดไก่บดตั้งใจฟังให้ดีนะฮะทางตำรวจปคบร่วมกับกรมปศุสัตว์ค่ะเขาออกไปตรวจจับนะฮะเจอกรณีขายหมูบดแล้วก็เอาเศษเนื้อไก่นี่แหละมาบดขายกรณีนี้นะเป็นอันตรายกับผู้บริโภคด้วยติดตามชมกันได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของแก๊งมิจฉาชีพนะที่ออกอาละวาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงฤดูร้อนอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงจะมาช่วยพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยจากแก๊งมิจฉาชีพนะคะแล้วก็รวมไปถึงกรณีมิจฉาชีพนะคะที่หลอกลวงประชาชนแล้วก็มีจำนวนสถิติของผู้ไปแจ้งความมากที่สุดก็คือเรื่องของการสั่งซื้อของแล้วของไม่ตรงปกบ้างนะของไม่ตรงปกไม่พอเป็นลักษณะนะของการเสียเงินนะโดยที่ไม่ได้ของก็มีเรื่องราวเหล่านี้นะคะติดตามกันได้ค่ะในสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะแต่เรื่องแรกนะคะเราจะมาช่วยนะคะผู้เสียหายค่ะนะร่วมพูดคุยอยู่ในรายการกับเรานะคะขวามือดิฉันท่านแรกค่ะพี่ภาวิณีย์ สิรธนาวณิชนะคะหรือว่าพี่เหมยนะคะเป็นผู้เสียหายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านที่สองนะคะก็คือในส่วนของรองนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะคะก็คือคุณสุวิทย์ชอบประดู่ค่ะสวัสดีค่ะ มาพร้อมกับท่านทนายของรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ท่านทนายธนวิน สี่พรค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะกรณีของพี่เหมยนี่เล่าให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันว่าพี่เหมยขับรถ Toyota Alphard
ใช่ค่ะปี22
นะคะ ปี 22 นะคะแล้วก็สนใจอยากจะเปลี่ยนรถเป็นรถหรู
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับคนที่มาขายรถเซลล์ใช่ไหมคะ
ใช่ออกบูธที่เมกะบางนาค่ะ
ที่ ออกเป็นลักษณะออกบูธ
ออกบูธค่ะ
นะคะแล้วเขามาเชื้อเชิญเราหรือยังไงคะทำไมถึงนึกอยากจะ
อือฮึ คือ คือพี่
เทิร์นรถ
พี่อยากคือรถรุ่นที่พี่จะเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นรถในฝันที่เราอยากได้อยู่แล้วเพราะว่าพี่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์พี่ก็ใช้ยี่ห้อนี้
อ๋อ
ทีนี้พี่จะสั่งซื้อที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันรอนาน
อือฮึ
แล้วพอดีพี่มาเห็นที่บูธพี่ก็เลยถามเขาว่าเขามีไหมรุ่นที่พี่อยากได้เขาก็บอกว่ามีค่ะพี่ก็บอกว่าแล้วพี่อ่ะ
อ๋อ
มี Alphard อยู่พี่เอามา turn ได้ไหมเขาบอกว่าได้ค่ะแล้วเขาก็ถามพี่ว่ารถพี่ติดไฟแนนซ์อยู่ไหมพี่บอกติดค่ะ
อือฮึ
เขาก็ถามว่าติดอยู่เท่าไหร่พี่บอก18งวดเออไม่ใช่ขอโทษค่ะพี่ผ่อนมาแล้ว18งวด
ค่ะ
อ่ะฮะเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ถามพี่ก็ถามเขาว่าอย่างเงี้ยตี turn ได้ไหมเขาถามว่าตี turn ด้วยกันเอารถมาแลกเปลี่ยนใช่ไหมพี่บอกใช่ค่ะพี่เขาถามว่าแล้วพี่ต้องการยังไงพี่บอกว่าพี่ต้องการด้วยการเอารถน่ะเอาผาดน่ะมาตี
อ่า
turn โดยที่วันที่พี่ออกรถคันใหม่เนี่ยพี่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม
ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มทำได้ไหมทำได้ค่ะทำให้
แล้วเขาว่าไงคะ งั้น ในกระบวนการก่อนที่จะทำได้ทำให้เนี่ยนะฮะได้มีการไล่กันไหมคะว่ารถคันนี้ราคาที่ซื้อจากไฟแนนซ์เท่าไหร่ดาวไปแล้วเท่าไหร่ผ่อนไปแล้วเท่าไหร่ต่องวดแล้วเหลืออีกกี่งวดเขาซักเราละเอียดไหม
ไม่ค่ะเพราะ
เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่ถามรายละเอียดเลยคะ
ไม่ ไม่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่พี่คุยกับเขาก็มีการแลกไลน์กันเกิดขึ้นแล้วพี่ก็บินกลับสวิตเซอร์แลนด์คืนนั้นหลังจากนั้นก็มีการคุยกันทางไลน์ช่องทางไลน์เขาก็ส่งรถมาให้ส่งรูปภาพพร้อมกับราคามาให้ว่าเนี่ยรถคันใหม่เป็นราคาแบบนี้
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ยอด ยอดทั้งหมดราคาแบบนี้ผ่อนเท่านี้
ค่ะ
มัดจำเงินอะไรนะคะเงินดาวน์ 30%จะเป็นเงินเท่านี้
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วเขาก็ให้พี่อะส่งรูปรถ Alphard ภายนอกภายในไปให้เขาดูพี่ก็ส่งไปให้เขาก็ตีเบื้องต้นว่าจากสายตาเนี่ยได้1.9
ค่ะ อืม
ล้าน
แล้วพอค่าดาวรถ
พอ
หรูคันใหม่ไหม
พอค่ะ
แล้วพี่เหมยได้ถามเขาไหมว่าแล้วดาวขออภัยงวดที่ดิฉันยังไม่ได้ส่ง
แล้ว
จะเป็นยังไงได้ถามเขาต่อไหม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้ทุกอย่างค่ะ
อ๋อเขาว่าอย่างนั้น
ก็คือใช่ค่ะก็พอดีเพราะว่าพี่บอกว่า พี่จะต้องทำยังไงเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
คือคุยง่ายเลย
คุยง่ายค่ะคุยง่ายเพราะว่า
อันนี้คือคุยกับพนักงานขาย
ใช่ค่ะ
แล้วได้มีโอกาสมาเจอตัวกันหรือว่าทำสัญญารับรถกันยังไงบ้างคะ
ไม่คือช่วงนั้นอยู่สวิตเซอร์แลนด์อย่างเดียวเลยค่ะก็คือด้วยความที่เราวางใจไว้ใจเพราะว่าเห็นมันเป็นองค์กรระดับโลกเรียนใช้คำว่าองค์กรระดับโลกนะคะเพราะ
อ๋อ เข้าใจรถหรูนะฮะเขาก็ขายกันทั้งโลกนะฮะ
อ่าเขาขายกันทั้งโลกนะเราก็เลยเชื่อใจในองค์กรนี้แล้วก็พนักงาน ว่ามันจะต้องมีความบริสุทธิ์โปร่งใส
ค่ะ แต่ปรากฏว่าวันที่ตกลงจะรับรถกันคำตอบของพนักงานขายเขาบอกว่า
รถของดิฉันเนี่ย ไม่มีมูลค่า
ไม่มีมูลค่า
ไม่มีมูลค่าไม่พอที่จะเป็นค่า
ดาว
ดาวซึ่งก่อนหน้านั้นนะเขาได้เขียนมาไว้ว่า
ไหนบอกว่า1.9 ล้านไง
ล่าสุดพอเห็นรถดิฉันเนี่ยให้ตีราคาไปที่1.95 ล้านด้วยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็บอกว่าจะดันราคาให้ถึง2 ล้านเพื่อจะเป็นค่าเงินดาว
แล้วไม่พอค่าเงินดาวเหรอคะตั้ง1,950,000 บาท
เขาบอกว่าไม่พอ
ต้อง
พอไม่พอเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดไม่พอถ้าอย่างนั้นน่ะดิฉันขอรถดิฉันคืน เขา
ขอโทษแต่แล้วมันต้องดาวเท่าไหร่รถหรูคันที่เราจะซื้อใหม่เนี่ย
30% ค่ะซึ่งเขายืนยันมา ใน
30% รถคันนั้นราคาเท่าไหร่คะ
6 ล้านปลายๆค่ะ
6 ล้านปลายๆก็ใกล้เคียงนะกับเงิน
ซึ่งเขาบอกว่า ใกล้เคียงค่ะใช่ค่ะตัวเลขใกล้เคียงกันเลยตัวเลขใกล้เคียงกันเลยแล้วเขาก็บอกว่า
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอันเนี้ยค่าตี turn เนี่ยจะไปพอดีกับค่าเงินดาว 30% พอดี ค่ะเราก็เข้าใจว่ารถเราเนี่ยเอาไป
ค่ะ
turn ได้เพื่อจะได้เปลี่ยนรถคันใหม่มา
แล้วงวดที่ค้างกับไฟแนนซ์ใครจ่าย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้ทุกอย่างค่ะเขาจะไปทำการปิดทำการทุกอย่างให้ ทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรเลย
แล้วใครจะจ่ายให้ล่ะที่เหลือกับไฟแนนซ์ตามหลักมันต้องจ่ายให้หมดนะ
ก็เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนกับเต็นท์รถหรืออะไรพวกนี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะเคลียร์เอง
ใช่ไหม เอาละงั้นในที่สุดตอนนี้ตกลงเรากับเขาได้ซื้อขายกันไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่แล้วรถอัลพาร์ดตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เต็นท์รถอยู่ที่ผู้ซื้อ
ยังอยู่กับเขา
คาดว่าค่ะ
หมายถึงว่าเขาบอกว่าเขาเอารถอัลพาร์ดของพี่ไปขายแล้ว
เขาเอาไปขายแล้วค่ะขายแล้วแล้วก็ได้ไปสืบทราบมาว่ารถเนี่ยได้มีการเอาไปโพสต์ขายเมื่อวันที่6 มีนาคม
แล้วเงิน 1,950,000 บาท
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
รถก็ไม่ได้อยู่กับเรา
รถก็เสียไม่ได้อยู่เงิน
เงินก็ไม่อยู่กับเรา
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
พี่แจ้งความหรือยังคะ
แจ้งแล้วค่ะ
แล้วนอกเหนือจากแจ้งความติดต่อหน่วยงานไหนขอความช่วยเหลือ
ร้องสคบค่ะ
อ๋อสคบคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเดี๋ยวในเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมคะทางรายการเองก็ประสานงานไปยังหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคสภาองค์กรของผู้บริโภคนะฮะคุณโสภณ หนูรัตน์อยู่ในสายนะฮะสวัสดีค่ะคุณโสภณคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณONUMAและผู้ฟังทุกท่านครับ
เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าได้ฟังเรื่องราวของทางคุณเหมยตั้งแต่ต้นไหมคะคุณโสภณ
ครับ ได้ฟังอยู่ครับผม
ค่ะในกรณีนี้สภาองค์กรของผู้บริโภคพอจะช่วยตรงไหนได้บ้างไหมคะในการให้ความเป็นธรรมนะฮะทุกๆฝ่ายนะฮะ
ครับผมคือผมมองว่ากรณีแบบเนี้ยมันกับเราจะทำสัญญาซื้อรถใช่ไหมครับ โดยเอาวิธีเอารถเก่ามาเทิร์นรถใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าตรงจุดเนี้ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกัน หรือว่าการให้ข้อมูลของทางเซลล์หรือตัวแทนเนี่ยแล้วสุดท้ายทำให้เกิดการทำสัญญาซื้อขายรถไม่ได้ตามที่ตกลงไว้เนี่ยอันนี้ผู้บริโภคก็มีสิทธิ์เลิกสัญญานะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินคืน
อือฮึ
รวมถึงตัวรถด้วยนะครับ ที่มีการเจรจากันเพราะว่ารถเนี่ยผู้บริโภคเองก็ให้ไปเพื่อวัตถุประสงค์ในการไปตีราคานะครับ ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ จนเกิดการซื้อขายกันอย่างเงี้ย
อือฮึ
ผมคิดว่าจุดเนี้ยทางสภาเองก็มองว่าเบื้องต้นอาจจะมีการนัดทางคู่กรณีเนี่ยมาเจรจาก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่สามารถดำเนิน
อืม
การได้หรือว่ามีการไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันในชั้นทางคดีกันต่อไปครับผม
ค่ะเดี๋ยวในกรณีนี้หัวหน้าโสพลฟังข้อมูลต่อเพิ่มเติมนะฮะจะได้เป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือทางพี่เหมยต้องถามทางคุณสุวิทย์ในฐานะเราอยู่ในวงการ
ครับ
นี่แหละซื้อขายมือสองเทิร์นกันเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนที่พนักงานขายรถหรูคันนี้ให้ข้อมูลกับพี่เหมยตลอดจนตกลงคุยกันเนี่ยอันนี้ถือว่าถูกต้องไหมมีตรงไหนที่ผิดปกติหรือไม่
คือการซื้อขายรถเนี่ยมันมี2แบบ
ค่ะ
แบบแรกคือถ้าลูกค้าเนี่ยคือผ่อนหมดแล้วหรือมีเล่มทะเบียนพร้อมเนี่ยก็คือซื้อขายได้เลย
ค่ะ
นะครับแต่อีกแบบหนึ่งถ้ามีการค้างไฟแนนซ์อยู่ก็ต้องแจ้งเลยว่าลูกค้าค้างไฟแนนซ์อยู่เท่าไหร่และจะได้เงินกลับไปเท่าไหร่หรือบาง
ต้องบอกรายละเอียดลูกค้า
ต้องบอกรายละเอียดให้หมดครับในสัญญาซื้อขายต้องระบุให้ครบครับ
แล้วในสัญญาซื้อขายเขาที่ทางคุณเหมยเอามาให้พวกเราดูมีหรือไม่คะ
ไม่มีนะครับ
อ้าวถ้าเกิดทางพนักงานขายไม่ได้ระบุลงไปในสัญญาซื้อขายนี่ถือว่า
ก็เป็นโมฆะ
ถ้าเป็นโมฆะคุณเหมยมีสิทธิ์ได้รถคืนหรือไม่คะ
อันนี้ก็ต้องเจรจาดูครับผม
เจรจาดู
ครับผม
อ๋องั้นเดี๋ยวทางท่านทนายธนวินช่วยเสริมอีกนิดนึง
ครับ
ดูจากเอกสารนะ
ครับคือด้วยตัวเอกสารเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของการสำคัญผิดในตัวเอกสารซึ่งเป็นสาระสำคัญเนี่ย
ค่ะ
ทางผู้เสียหายเองคุณเหมยเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้สิทธิ์ทางศาลถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
คุณเหมยผู้เสียหาย
ค่ะ
ในการฟ้องหนึ่งก็คือฟ้องเพิกถอนนิติกรรมทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฟ้องเรียกรถคืน
ค่ะ
แล้วก็มันจะเป็นเรื่องการยกเลิกสัญญาละ
อือฮึ
อ๋อค่ะแล้วในกรณีนี้นะฮะเอกสารที่เขาทำให้เราเนี่ยออกจากบริษัทรถหรูโดยตรงเลยใช่ไหมไม่ใช่บริษัทรถมือสองอะไรนะ
ใช่ค่ะ คือเดี๋ยวกันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเป็นที่ผู้จัดการ used car เขามาให้เขามาให้ดิฉัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผู้จัดการของเขาเนี่ยก็เป็นคนของรถหรู
ทำงานอยู่ที่บริษัทรถหรูดังกล่าวด้วย
ใช่ค่ะทำงานที่บริษัทรถหรูดังกล่าว
ค่ะ
แล้วตัวเนี้ยก็เป็นสัญญา
ค่ะ
เอกสารของบริษัทรถหรู
ค่ะ
ค่ะซึ่ง
เราไม่เข้าใจ
เราไม่เข้าใจอ่ะคือดิฉัน
ค่ะ
เชื่อ
ค่ะขอโทษนะคะ
ในความเป็นองค์กรระดับโลกในความเป็นแบรนด์มัน
อืม อ๋อ อืม ค่ะ
ในความน่าเชื่อถือ
คือ เข้าใจคือดิฉันดูสัญญานะท่านผู้ชมไม่สามารถยกให้ท่านดูได้ตอนนี้นะแต่ก็ใส่ชื่อที่ทำสัญญาเป็นบริษัทรถหรูนั้นจริงๆไม่ใช่เป็นชื่อบริษัทรถมือสองนะแสดงว่าทำโดยบริษัทรถหรู แต่ว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนใช่ไหมคะคุณสุวิทย์ในฐานะเราอยู่ในวงการการทำสัญญาอย่างนี้ถือว่า
คือเวลาเราซื้อขายรถกับผู้บริโภคหรือกับลูกค้าทุกคนนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องชี้แจงว่าสมมติว่ามูลค่ารถเราซื้อ2ล้าน
ค่ะ
ลูกค้าค้างไฟแนนซ์ล้านหนึ่ง
แต่รถคันนี้ 6 ล้านกว่านะฮะ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ในตัวอัลพาร์ด สมมติว่า
รถอัลพาร์ดที่ซื้อขาย
เราซื้อขายล้านหนึ่งติดไฟแนนซ์500,000
ค่ะ ต้องบอกให้หมด
ลูกค้า ต้องบอกให้หมดหรือบางครั้งเนี่ยเราซื้อล้านหนึ่งแต่ลูกค้าติด1,100,000ลูกค้าก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อปิดบัญชีแต่ในกรณีของเคสเนี่ยเข้าใจว่ามีการเคลียร์กันแบบโดยไม่ต้องใช้เงินโดยเอารถคันนี้มาเป็น
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเทิร์น
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ยังให้ดิฉันเนี่ยช่วยโอนไปอีก120,000
ใช่ ค่าอะไรคะ
ไปที่เต็นท์รถเพื่อที่จะให้ไปช่วย คนที่ซื้อไปเนี่ยปิดยอดเพื่อที่แล้วเงินตัวนี้เนี่ยว่าเงินตัวนี้ไปไหน
อ่าฮะ
เขาเงินตัวนี้ก็จะไปอยู่ในส่วนของการเพิ่มเงินดาว เพื่อที่จะให้ค่าผ่อนน่ะมันลดลง
อืมถ้าเราดาวสูงก็จะผ่อนน้อยอันนี้เราเข้าใจโดยหลักการ
ใช่ เราก็เชื่อ
อืม
เพราะว่า คือด้วยความที่เราอยู่ต่างประเทศเราไม่รู้เลยว่า
เข้าใจเข้าใจ เราไม่คิดว่าเขาจะเป็นลักษณะนี้เราก็จริงใจ
ไม่ คิดเลยค่ะไม่
อืมเห็นใจเห็นใจนะฮะคือเราเข้าใจนะฮะเราตั้งใจซื้อขายโดยปกตินะฮะไม่คิดว่าจะมาเจอรายละเอียดที่มันไม่ชัดเจนอย่างนี้
ใช่ แล้ว แบรนด์นี้คือรถคันนี้มันเหมือนกับมันเป็นรถในฝันเลยที่เราอยากได้
อืมอืม
แล้วพอเรามาเจอ service ที่ดี เจอการพูดคุยที่เนี่ยก็เข้าใจว่าโอเคแหละเนี่ยแหละน้องเขาบริการดีทุกอย่างทำ
ประทับใจเลยแล้วทุกวันนี้ยังติดต่อเซลล์คนนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เมื่อเช้าเขาส่งข้อความมาขู่ค่ะว่าถ้าเกิดมีชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลอะไรออกสื่อเขาจะฟ้องฉันตามกฎหมายนี่บอกก็มา
อ๋อ เขาก็มีสิทธิ์ฟ้องนะฮะทุกคนก็มีสิทธิ์ฟ้อง
ก็มา ทุกคนก็มีสิทธิ์ฟ้องก็มาค่ะ
เนาะเราเข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นไปได้คุยกันได้จะดีกว่า
อือฮึ นี่ก็บอกแล้วคือจริงๆแล้วอะถ้าเขาบอกความจริงกับดิฉันว่ารถดิฉัน
นะ
ราคา
ราคาไม่ถึง
ไม่ถึงไม่พอ turn ดิฉันจะบอกโอเคงั้นพี่ไม่ขายอัลพาร์ดพี่เก็บไว้นะ
เออแล้วพี่จะอาจจะดาวใหม่เลยก็ได้หาเงินดาวใหม่เลย
ถูกต้องไหมฮะ แล้วเดี๋ยวพี่ดาวใหม่ก็ได้เพราะประทับใจใน service ถูกต้องไหมคะแต่นี่คือดิฉัน
อืมค่ะ
อันนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตเองคือเหมือนกับว่าโอเคแหละ เมียฝรั่งอยู่เมืองนอก มัดคอเลยเซ็นแล้วรถไม่อยู่แล้ว
อืมเข้าใจ
เขา ได้ส่วนต่างจากเต็นท์ นะคะเขาต้องได้แน่นอนเขาได้ส่วนต่างจากเต็นท์เพราะว่าเขาตีเรียนแค่ในเนี้ยล้านก็ว่าแต่ว่า มันต้องได้อยู่แล้วเพราะรถมูลค่ามัน2 ล้านกว่าที่เขาประเมินกันมาใช่ไหมคะ
อืม
ได้ส่วนต่างจากเต็นท์พอได้ส่วนต่างจากเต็นท์ประเด็นที่2ก็คือได้ยอดจองคอมมิชชั่นจากการออกรถใหม่เพราะถือว่าลูกค้าไม่มีทางออกแล้วคือรถก็หายไปแล้วยังไงก็ต้องซื้อใหม่กับเขาอยู่ดี
อืม อ่าฮะ กรณีนี้ถามเผื่อเฉยๆนะฮะท่านทนายธนวินถ้าหากว่าทางบริษัทเขาชี้แจงว่าเซลล์ไปทำเองโดยที่บริษัทไม่ได้รู้รายละเอียดตรงนี้ได้ไหมฮะท่าน
สุดท้ายครับตัวเซลล์กระทำการภายใต้ในนามของบริษัท
อือฮึ
บริษัทนี้เป็น
ตอนนั้นเขาก็เป็นพนักงานอยู่
เป็นค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นค่ะ
แสดงว่าบริษัทต้องรับผิดชอบ
เป็นค่ะ
บริษัทต้องมีส่วนนะครับต้องมีส่วน
ต้องมีส่วนร่วม
ใน เรื่องนี้เลย
ในการรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยนะคะหัวหน้าโสพลคะ
ครับ ครับ
ครับผม
ค่ะคือต้องเรียนให้ทราบนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านว่ารายการเองก็พยายามปรึกษาติดต่อประสานงานนะฮะไปที่บริษัท รถหรูแห่งนี้ด้วยนะฮะแต่เดิมเขาบอกเขาจะให้ที่ปรึกษาฝ่ายขายเข้าสายรายการกับเราแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้โทรไปติดต่อไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรถ้าเกิดท่านชมอยู่หรือสะดวกติดต่อกลับมาเมื่อไหร่ได้เลยนะคะแต่ว่าทางหัวหน้าโสพลเนื่องจากว่าพี่เหมยเนี่ยใช้ชีวิตอยู่สวิตเซอร์แลนด์เป็นหลักนะฮะก็กลับมาบ้างไม่บ่อยอยากจะแนะนำในการดำเนินการต่อได้ยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ครับจริงๆอันนี้เมื่อกี้ได้ฟังว่ามีการร้องเรียนที่สคบด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งผม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าขั้นตอนแรกก็อาจจะมีการเจรจากันก่อน นะครับเพื่อจะให้เขารับผิดชอบเรื่องรถ
อืม
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดเขาเอารถมาคืนไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องชดใช้เป็นเงิน นะครับแล้วก็จริงๆแม้ตัวแทนจะดำเนินการเนี่ยแต่ตัวแทนเนี่ยเซลล์เนี่ยเขาก็ทำในนามบริษัทเอกสารทุกอย่างทำในนามบริษัททั้งสิ้นนะครับบริษัทเองก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย
อือ อือฮึ
ผมก็คิดว่าขั้นตอนก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการเจรจาเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันก่อนแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องใช้สิทธิทางศาลต่อไปครับซึ่งผมคิดว่าคดีนี้ทางคุณเหมยก็มีสิทธิชนะคดีเพราะว่าเป็นกรณีที่ค่อนข้างชัดเจนว่าทางบริษัทต้องรับผิดชอบครับ
อืมค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราประสานงานกับหัวหน้าโสพลภายหลังอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ contact ให้เบอร์ติดต่อระหว่างพี่เหมยกับหัวหน้าโสพลนะขอบคุณหัวหน้าโสพลมากนะคะค่ะสวัสดี
ได้ค่ะ อือฮึ
ครับยินดีครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของคุณสุวิทย์นะฮะในฐานะเราอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วให้คำแนะนำหน่อยสิคะถ้าประชาชนจะซื้อรถใหม่มีการ
สวัสดีครับ
turn รถดาวน์รถเนี่ยทำยังไงให้ปลอดภัยคะ
คือเวลาเราซื้อขายรถเนี่ยครับอยากให้ผู้บริโภคหรือประชาชนเนี่ยดูเรื่องเอกสารสัญญาซื้อขายก่อนเซ็นในสัญญาทุกใบเนี่ยที่เราอ่านเนี่ยเราต้องอ่านก่อนแต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นความชอบคอการไว้ใจกัน
ไว้ใจค่ะ
ก็
ดิฉันยอมรับว่าดิฉันพลาดดิฉันยอมรับเพราะว่า
เลย
อืม
เราเห็นว่ามันเป็นองค์กรขนาดนี้มันไม่น่าจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่า
อืม เข้าใจเข้าใจ
ดิฉันซื้อรถที่
แล้วเขาก็พูดดีด้วยใช่ไหมเราก็คนไทยใจดีใครพูดดีเราก็ใจดีเนาะอืมเข้าใจ
ดีค่ะแล้ว ใช่แล้วคือดิฉันซื้อรถที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยดิฉันไม่ต้องทำอะไรเลย แค่แจ้งชื่อนามสกุลว่าเราจะซื้อรถรุ่นนี้ราคาเท่านี้เซ็นสัญญา
อืม
ถึงเวลา นัดรับรถทุกอย่างจบ
เข้าใจ อันนี้มันอาจจะซับซ้อนตรง
ไม่
turn รถนิดหนึ่งใช่ไหมฮะเลยยิ่ง
ที่นั่นก็เหมือนกันค่ะ
เอา turn รถก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาค่ะเอารถไป turn ทุกอย่างตีราคาเคลียร์ชัดเจนเท่านี้
เราจะต้องพัฒนาให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะ
รถเธอจะค้างไฟแนนซ์หรือไม่ค้างเป็นหน้าที่ของศูนย์บริการเพราะฉันถือว่าฉันรับ
การเนี่ย อืม
turn ฉันรับปากเธอ turn มาแล้ว
อืมเข้าใจระบบเขาอะนะฮะ
เราทำให้หมดเราก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นระบบเดียวกัน
อืม ค่ะอ่ะคุณสุวิทย์ต้องไป
ทั่วโลก
อ่ะ
พัฒนาระบบพวกเราด้วยนะ
ครับก็คื
ในกลุ่มสมาคมเราเอา
อในถ้าซื้อขายกับกลุ่มสมาคมรับรองปลอดภัยแน่นอน
อันนี้อยู่ในสมาคมไหมฮะบริษัทนี้
อัน ไม่อยู่
อ๋อ
<laughs> ไม่อยู่ครับก็คือเวลาซื้อขายเนี่ยคือถ้าซื้อเงินสดเราก็โอนเข้าชื่อเราทันทีนะครับหรือถ้าลูกค้าค้างไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีการชี้แจงเลยว่า
อือหือ
ลูกค้าค้างไฟแนนซ์เท่าไหร่ลูกค้าเหลือเงินเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าจะปิดบัญชีวันไหนก็คือจะชี้แจงลูกค้าเสร็จครับ
อือหือ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเอกสาร
อือหือ
ก็คือสุดท้ายสาระสำคัญนะครับอยู่ที่ตัวเอกสารจริงๆ
ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจภาษาเขาเราต้องทำไงคะ
เราก็เขียนเพิ่มไปเลยครับเอาที่เราเข้าใจ
เขียนตามความเข้าใจเรา
ใช่ครับผมไม่ยากครับ
อ๋อ
สัญญาซื้อขายเป็นความพอใจของทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
อือหือ
แต่ทีเนี้ยในสาระสำคัญเนี่ยคือมันต้องชี้แจงความชัดเจนของตัวเอกสารให้ครบ
ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้คุณค้างเท่าไหร่คุณเหลือเงินเท่าไหร่คุณต้องบอก
อย่ามาพูดเหมาเหมารวมๆใช่ไหมฮะ
ลูกค้าให้ครบ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดแต่พอเคลียร์ไม่หมดแล้วปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาภายหลังแบบนี้ครับ
อืมค่ะเอาละค่ะ
กับอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ฉันตั้งข้อสังเกตฉันสอบถามนิดนึงค่ะการที่เราจะไปปิดเล่มรถเนี่ย
ค่ะ
มันภายในวันเดียวได้เล่มรถเลยเหรอคะ
ได้ไหม
ภายในวันเดียวก็ปกติก็จะใช้เวลาประมาณ7ถึง 15 วันโดยประมาณ
อ่ะแต่
แต่ที่นี่วันเดียวปิดเล่มรถได้เหรอคะ
ปิดได้ค่ะดิฉันไปสอบถามมาที่บริษัทไฟแนนซ์เดิม เขาบอกว่าเป็นการปิดที่ผิดสังเกตมากเพราะว่า ดิฉันเซ็นสัญญาวันที่12รถดิฉันถูกไปขึ้นโพสต์ประกาศขายวันที่6มีนา สัญญาเซ็นสมบูรณ์วันที่12มีนา ใน
อ้าวโพสต์ก่อนที่เราจะเซ็น
โพสต์ก่อนที่เราจะเซ็นเอกสาร
โอ้โหขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนี้พี่โสพล
เดี๋ยว
นะไปแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราให้ข้อมูลทีหลังว่าตรงนี้น่าสนใจนะ
ค่ะ
ยังตกลงซื้อขายไม่เสร็จไปโพสต์ขายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใจร้อนไปหรือเปล่า
เต็นท์รถเอาไปโพสต์ขายแล้วนะคะ
แสดงว่าเต็นท์รถเขารู้แน่เลยว่าคันนี้ต้องเข้ารถเขาเต็นท์เขา
แล้วประเด็นที่สำคัญก็คือ วันที่13คือดิฉันเซ็นให้เสร็จเรียบร้อยดิฉันก็รอวันที่13ทั้งวัน รอว่าเซลล์จะติดต่อกลับมาว่าตกลงเราจะมีในเรื่องของเพราะเรายังคุยกันค้างอยู่ในเรื่องของ
แล้วเขาติดต่อกลับมาไหมคะ
ค่าเคลื อบสีตัวถังรถต่างๆที่เราคุยกันเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาเขาติดต่อกลับมาตอนเย็น6
ค่ะ
โมงกว่าๆแล้ว
ค่ะ
ว่าส่งข้อความมาว่าตามนี้นะคะคุณเหมย ออกรถใหม่จะต้องใช้เงินดาวน์อีก 1,760,000เจ๊ก็ช็อกสิคะเพราะว่า
เป็นลมเลยนะคะ อ่ะเห็นเข้าใจฟังที่พูดนี่
ใช่คือ
น้ำตาตกในเลยใช่ไหมฮะ
แล้วฉันบอกฉันถามว่าเอาทำไมมันต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยนี่ไงก็เราเทิร์นรถกันแล้วเราคุยเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะรถไม่พอถ้ารถไม่พอเอารถที่ฉันกลับคืนมาทำไมคุณไม่บอก
เอาละนี่ก็เป็นเรื่องที่ทางคุณสุวิทย์เตือนนะต้องคุยกันให้ชัดเป็นลายลักษณ์อักษร
ซึ่ง ใช่อะแต่ดิฉันผิดสังเกตว่าเขารอระหว่างวันทำการวันที่13ทั้งวันเพื่อให้เขาทำการให้เสร็จเรียบร้อย
แล้วค่อยมาบอกเรา
แล้วค่อยมาบอกตอนเย็นตอนที่มันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกระหว่างวันเนี่ยดิฉันสามารถที่จะโทรไประงับยกเลิกได้
เอาละ งั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ น่าสังเกตเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้นะท่านผู้ชมเราประสานงานกับทางสคบให้ด้วยนะฮะพอไปแจ้งไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวนำเรื่องใหม่ของพี่เหมยให้กับทางสภาองค์กรของผู้บริโภคด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวมาติดตามความคืบหน้ากันภายหลังนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่เหมยนะฮะที่มาเตือนภัยและขอบคุณคุณสุวิทย์ด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาช่วยเหลือกันต่อค่ะเรื่องเราใกล้ชิดผู้บริโภคนะฮะใครทานหมูบดไก่บดไก่สับหมูสับนะที่ขายนะฮะคิดก่อนนะฮะว่าที่เราซื้อมาเนี่ยจะปลอดภัยไหมให้มารอนะฮะสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าจะบอกว่าปลอดภัยดูยังไงสักครู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ